คืออะไร
มันคือยานอวกาศพระราชานี่คือลูกน้องนี่ยาน
ยานอวกาศพระราชาเป็นไง
ใช่นี่นี่มันคือใบพัดเอาไว้หมุนนี่มันมีมันมีอาวุธด้วยนี่นี่คืออาวุธยิงด้านหลังนี่คือไฟเอาไว้ เอาไว้ปลิวนี่คือนี่คือ
บินไม่ปลิว
นี่คือที่รวบพลังแล้วแล้วทำแบบนี้แล้วก็ปล่อยใส่ ตูตรงนี้นี่มีอาวุธอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้นี่ แล้วมีอาวุธตรงนี้ด้วยนี่เป็นปืนสี่ รูนี่ตรงนี้ก็มีปืนสี่รูทั้งสองข้างนี่ตรงนี้เวลาบิน
อะไรนะเมื่อกี้น้องมาบอก อะไรพระราชานะ
ยานพระราชา
ยานพระราชายานอวกาศพระราชานะ
ภาพมันใหญ่มากเลย กว่าจะต่อได้นี่เหนื่อยเลย
โอ้พ่อถ่ายให้เรานี่ดิ
มีของพี่ชาร์ปด้วย
พ่ออย่า
ตุ้ม